ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับคนทำมีด ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มีมีดเหน็บมานำเสนอนะครับ มีทั้งหมดสี่เล่มรวมฝักนะครับผม วัสดุจะเป็น เหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับผม คอกันเป็นคอสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีหมุดทองเหลืองหนึ่งจุด ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่รมดำนะครับ รัดหวาย รัดหวายเจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาดูขนาดกันนะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ความกว้างอยู่ที่ สองนิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับผม สันหนาอยู่ที่แปดมิลนะครับ แปดมิลเรียวปลายนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ หกนิ้วนิดหน่อยนะครับ รวมคอสแตนเลสนะครับผม ผมขอไปอย่างเร็วเลยนะครับ เพื่อจะ มันจะได้ไม่นานจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ เล่มที่สอง สิบเอ็ดนิ้วนิดหน่อยนะครับ สิบเอ็ดนิ้วสองหุน สันอยู่ที่ เจ็ดมิลนะครับ เล่มนี้ ท้องอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสอง นะครับ มาดูเล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้จะเป็นผิวขาวนะครับ เล่มนี้จะยาวกว่าเพื่อนหน่อย ประมาณสิบสองนิ้วสองหุนนะครับ สันหนาอยู่หกมิลนะครับผม นี่เลยครับ เผื่อมีคนชอบผิวขาวนะครับ มาดูเล่มต่อไปกันเลยครับ เล่มนี้จะอยู่ที่ สิบนิ้วหกหุนนะครับ สิบนิ้วหกหุน สันหนา หกมิลนะครับ สันหนาหกมิล ใบใบกว้าง สองจุดสาม นะครับ มีดชุดนี้รวมฝักนะครับผม ขายรวมฝัก ผิวมีดก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่ได้เช็ด มีดสีเล่มนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผม เพื่อให้ไม่เป็นการ ทำให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผม ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม